เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม Creepy Tale ในภาคที่ 3 ครับ ภาคนี้มีชื่อว่า Ingrid Penance ครับ หรือถ้าให้แปล น่าจะหมายความว่าการสำนึกผิดของ Ingrid ครับ ภาคนี้ทำดีหน่อย รู้สึกว่าจะทำเป็นลงรายละเอียดเยอะเลย ส่วนถ้าใครรู้สึกแปลกๆกับเสียงผมไม่ต้องใส่ใจนะฮะผมแค่เป็นหวัดลงคอ แล้วก็มีไข้นิดหน่อย แต่ครับยังไงก็ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่ดีฮะ <laughs> มันมีบทข้อความทางซ้ายด้วยครับ ข้อความทางซ้ายบอกว่า เพื่อเป็นการลงโทษสำหรับการล่วงเกินของเธอ อิงกฤษจึงถูกส่งไปยังนรก ขณะที่เธอดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรค แต่ความมืดนั้นก็ยังหิวกระหายที่ต้องการจะกลืนกินหัวใจของเธอ เธอต้องมุ่งหน้าสู่การไถ่บาป และชะตากรรมของเธออยู่ในกำมือของคุณครับ ก็เอาง่ายๆครับ ชะตากรรมของอิงกฤษก็อยู่ในกำมือของเราครับ หลักๆก็คือเกมนี้มีหลายฉากจบเหมือนกับภาคที่แล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันแน่ เอาเป็นว่าเราลองไปดูกันเลยฮะ chapter ที่ 1 ครับ ขนมปังครับ bread นี่น่าจะตัวละครหลักครับ
Oh, look at those lovely cheeks and those eyes. I was created to experience all of life's joys.
นางชมตัวเองครับ เรื่องใบหน้าของนางที่ดูสวยงาม
Ingrid, be a dear and go visit your granny and bring her some fresh bread.
อิงกฤษไม่เดียว น่าจะเสียง แม่ครับ
She'll be so happy to see you.
บอกว่า ให้ไปเยี่ยมคุณย่าหรือคุณยายฮะ
Fine, give it here.
เพราะว่ายายคิดถึงมาก แต่แล้วยายก็มีขนมปังที่เพิ่งอบเสร็จมาให้ด้วยครับ ประมาณนั้น ครับ
There'd better be pancakes on the table when I get back.
มันน่าจะดี จะดีกว่านะคะถ้ามีแพนเค้กรออยู่หนูที่บ้าน
Of course, my dear. And do spend some time with your granny.
มีแพนเค้กรอ อยู่ที่บ้านประมาณนั้น
Have a chat.
คือเป็นเด็กเอาแต่ใจฮะ
She's so lonely.
Yeah, I'll stick around and chat.
โอ้โห เป็นเด็กเอาแต่ใจมากครับ
<sighs>
แม่ก็ยังเหนื่อยใจฮะ โอ้โห หนักอยู่ครับ โอเค นี่เรารับบทเป็นเด็กคนนี้สินะ เป็นเด็กเอาแต่ใจครับ รุนแรงมาก รุนแรงมาก อะไรนะ แม่เอาขนมปังที่คุณยายทำให้มั้ง เอามาแล้วแบบไม่พอใจไม่อยากไปคุยกับคุณยาย
Hmm?
อ้าวเฮ้ยตัวอะไรทางซ้ายอะ
What a gross puddle.
แอ่งบ้า อะไรกันเนี่ยฉันไม่อยาก
I don't want to stain my new shoes in that dirt.
ทำให้รองเท้าใหม่เปื้อน เราก็กด Q ครับเพื่อเปิด Inventory แล้วกด E เพื่อ use item ฮะ แล้ว E มันมีแต่ขนมปัง น้อง น้องเอาขนมปังไป <laughs> ไอตัวทางซ้ายหัวเราะหัวเราะอร่อยดีฮะ โอเค เข้ามาเรียบร้อยครับกับ Creepy Tale ภาคที่ 3 Ingrid Penance ครับ ก็ขนมปังอุตส่าห์อบมาให้ฮะ น้องไม่อยากให้รองเท้าเปื้อน น้องเอาขนมปังวางครับ โอ้โหโคตรแย่เลย chapter ที่ 2 ครับ Brewery ครับ โอ้ย อะไรวะนะไอตัวนั้นมันกินอะไรนะแล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เอาตุ่มเรียบร้อยฮะ ลงบ่อ ชิบหายกลางดง อ้าว หยิบขึ้นมาดม ปล่อยด้วยฮะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น กัน
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
Hey, you!
เฮ้ย นายน่ะเจ้าปีศาจ
Monster! I'm talking to you!
ฉันกำลังคุยกับแกนะ
What is this place?
ที่นี่ที่ไหนกัน
Here we go.
เอาแล้วไง
Kids are the worst. No respect for their elders.
เด็กนิสัยไม่ดี ไม่เคารพคนแก่
Nicer kids don't end up down here.
ไม่มีเด็กนิสัย
So where am I?
ดีตกลงมาที่นี่เลย <laughs> ประมาณนั้นมั้งครับ
You're in a brewery in a swamp. <laughs>
แกตกลงมาในใต้บึงนะประมาณนั้น
There goes being neat and tidy.
มั้งครับ
I wanted to keep my shoes clean, and now my clothes are all ruined.
โอ้โห ขนาดตกลงมางี้ยังพูดว่า ชิ อะไรก็แล้วแต่ แต่ฉันไม่อยากให้เสื้อผ้าฉัน
So,
เปื้อนกับรองเท้าฉัน
are you gonna boil that girl or what?
สกปรก
Ah, she's too arrogant. She ruined the broth.
ฮะ
What about adding thyme?
That'd make it too bitter, I'm afraid.
What about currants?
Where am I meant to find any of them now?
ไอ้พวกนี้เหมือนคุยกันเรื่องกินคนสินะ แต่ปัญหาคือดูเหมือนไม่สนใจเราเลยฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอลองไป setting ดูก่อน โอเคครับ บทพูดข้างนี้จะไหลไปเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าผมแปลไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเค ถ้าไปต่อก็น่าจะทางขวาแหละครับ ทางซ้ายคงไม่ใช่ ลองคุยเขาได้เหรอ
Take me home now!
พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้
Hey, swamp monster,
เฮ้ยเจ้าปีศาจบึง
where's the exit?
ทางออกอยู่ ไหนเธอ
What's with the yelling?
จะ พูดมากอะไรนักหนา
If you ended up here,
ถ้าเธอตกลงมาที่นี่จุดจบของเธอก็มีแต่โดนกินเท่านั้นแหละ
that means you're getting eaten.
Hey, remember... Where are you off to?
ไม่ให้เราไปครับ
I want to go home this instant!
ฉันจะรีบกลับบ้านประมาณนั้นครับ
Come here, sweetie. You'll make for a wonderful statuette. Just the thing to give my grandson as a gift.
What the fuck Grandson โอ้ shit ไอตัวนี้ทำอะไรอ่ะ
You really ought to decorate your brewery
ไอตัวนี้หรือเปล่าที่หัวเราะกับเราด้านบนนะ มันกำลังกิน
with a statue of a child.
ถาดอาหารหรือเป็นสัตว์
I prefer the kids as soup over stone.
เลี้ยงเหรอ อันนี้อะไรฮะ
My grandson and I like it.
โอ้เหยียบเพิ่มไฟได้ครับ
It's simple and tasteful.
เพิ่มแสงสว่างครับ เป็นเหมือนเตาฟืนเป่าลมอะฮะ
Well, tastes differ, as they say.
อันนี้อะไรอ่ะ หัวนกเหรอ นี่คือ มีของเพิ่มครับ โอ้ดับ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 เอาไม่เอาไม่เหยียบอีก ขอสองรอบ อันนี้ในส่วนที่เราได้มา Massive Well ครับ เป็นเหมือน พวงมาลัยหมุนสินะ อ้าวใส่อันนี้
Sure,
ไหนลองดูซิแปลว่าหมุนได้
are you gonna boil that girl? Oh.
นี่คืออะไร อ้าว
Ah, she's too arrogant. She ruined the broth.
โอเค
What about adding thyme?
แม่นเหล็กเห รอ
That'd make it too bitter, I'm afraid.
อันนี้อะไรอ่ะ หนอนใช่ไหม ไอ้ที่มัน ให้ตัวเล็กนี่กินนะฮะ
Am I meant to find any of them now?
ถ้าเราอยู่ที่นี่เราโดนกินแน่ๆเลย โอ้ มันดิ้นด้วย เอามันไปละ เอาไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กมันตามไปฮะ มันจะไปกินหนอน
Where are you running off to?
จะไปไหนเจ้าตัว
Come see your granny.
เล็ก มาอะไรอะมาเล่นกับคุณยายสิประมาณนั้นมั้งครับ อะไรอะ
Gross.
อิวมันให้เราเลือกด้วยเหรอภาคเนี้ย <laughs> อ๋อคือการกดซ้ายกับขวาเพื่อเป็นการเลือกครับ ออกก็ไม่ได้ครับ เป็นเหมือนทางเลือกที่เราต้องอันนี้ เก็บไปก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่าเป็นจะเกิดปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่านะการเก็บไปพวกนี้ไป ซึ่งคงไม่ได้เกิดผลอะไรตามมาหรอกมั้ง เพราะขาไก่ก็ยังมีตั้งอีกเยอะเลย
<laughs>
<laughs> เร่ น้องนิสัยไม่ดีจริงๆฮะ ลงไปไม่ได้ครับ มันลงได้อย่างเดียวเหรอ ขึ้นไม่ได้เหรอ อันนี้ดึงแล้วลงมาประมาณนี้เหรอ อันนี้ลงอีกแล้ว นี่คือลง นี่คือขึ้น เอ้า ถูกเฉย โย่ยดุซะด้วย เอ้า ขาไก่ไปกิน Toss the chicken leg นี่คืออะไรนะ เข้าไปใกล้เพื่อให้อาหารมันกับโยนขาไก่ไปให้ ซึ่งมันดูอันตรายครับ ซ้ายคือเข้าไปใกล้เพื่อป้อนมัน อันขวาคือโยนให้ ผมเลือกที่จะโยนให้ดีกว่านะมันอันตราย อ่ะ เอาไป ดีขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค ได้แล้วครับ งั้นก็ไปต่อฮะ ออกจากตัวนี้ครับ ถ้าอยู่ที่นี่เราโดนกินแน่ๆ เอ้า ไอตัวเล็กนี่มาด้วยครับ อ้าว น้ำตกครับ chapter ที่ 3 Waterfall ครับ โอเค ที่ไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะตามที่บอกก็คือแม่งทางนี้คือทางลงนรกอะ ไง ขอบใจมากนะที่มาส่ง โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ผมอัดนานมากไม่ค่อยได้ครับ เล่นทีละ2 chapter แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมต้องไปพักคอก่อน เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน